ค่ะวันนี้เราจะมายำใบมะม่วงนะคะ อันนี้เป็นใบมะม่วงอ่อนที่เราหั่นแล้วก็คั้นน้ำเกลือทิ้งนะคะ เพื่อลดความฝาดนะคะ ก็จะมีเนื้อไก่ที่เราตำไว้หยาบๆนะคะ นี่นะคะ เนื้อไก่นะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดนะคะ เห็ดแล้วก็ผักชีต้นหอมกระเทียม ตะไคร้พริกแล้วก็มะเขือส้ม อันนี้ก็จะเป็นถั่วลิสงแบบหยาบแล้วก็ที่ไม่ได้ตำนะคะ เป็นเม็ดอยู่ มีพริกป่น ในหม้อนี้ก็จะเป็น หนังที่เราล้างแล้ว ต้มแล้วทำความสะอาดแล้วก็หั่นอีกทีแล้วก็มาต้มใส่กับน้ำปลาร้านะคะ มาทำกันนะคะ ก็จะ อันนี้ไปผสมกับ ไก่ก่อนนะคะ ให้ไก่ เนื้อไก่แตกออกจากกันนะคะ นี่นะคะจะออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ใบมะม่วงที่พร้อมใช้แล้วนะคะ เราจะหั่น นี่นะคะ บีบเอาน้ำเกลือน้ำเค็มออกนะคะ ใส่เครื่องลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถั่วแล้วแต่ชอบน้อย ชอบมากนะคะ อันนี้ผงปรุงรส น้ำปลายังไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าใบมะม่วงเรา คั้นน้ำเกลือกลัวจะเค็ม อันนี้พริกป่นนะคะ ใส่หอมลงไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวได้นะคะ แล้วแต่ชอบ ชอบเผ็ดก็ใส่พริกอีกหน่อยนะคะ อันนี้ทำเพราะว่ามีเด็กด้วยไม่ใส่พริกเยอะนะคะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่นะคะ